เอฟเฟกต์ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบยี่ห้อ มาแบบนี้หน้าตาบอร์ดเป็นแบบนี้ อาการ แบบนี้ มีเสียงรบกวน แบบนี้ เวลาปรับตัวนี้มีเสียงรบกวนชัดๆ ตัวนี้ เนี่ยนะ เวลาเร่งนี่เป็นหมดเลยนะ ใช้งานได้นะ ต่อไมค์เข้ามา ต่อไมค์เข้ามา มันเป็นเอฟเฟกต์ของเครื่องเล่นดนตรี นะครับ เครื่องใช้งานได้ดังดีนะครับแต่ว่ามีสัญญาณนี่ครับ เห็นไหม ไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์เสียงใดก็ตามจะเป็น นะครับ นะครับนะเดาซ่อมนะครับเดาซ่อม ทีนี้เราก็จะมาเดาเปลี่ยน C กันนะครับ จะเอาตัวไหนดีนะครับ ก็ว่าจะเดาแถวๆนี้นะ จะตัวไหน นะครับคือการนะ ผมเดาก่อนนะครับนะ
ปัญหาเพิ่นเฮ็ด เอาอันนั้นออกออกง่ายแท้ปัญหาจะของเอาออกออกผู้อื่นบัด โอ้ยผมว่า ผมมักคนแล้ว
FC มากครับมาแต่ใส่ก่อนป่ะ
ผมมาแต่วัดคำกลางโคกน้ำโขนี่ครับโคกน้ำโขลงซุ่มนี่นะครับ
นอกพื้นที่เพื่อเรื่องพร้อม
ทางลัดขึ้นมานี่แหละมาแต่น้องแสงขึ้นมานี่
เห็นไหมเพื่อน นี่นะผมไม่มีซีตัวนี้มันหมด มันหาซื้อไม่ได้ด้วยในเรื่อง มันหายนะ หายนะครับ เห็นไหม แล้วก็เอาสีตัวนี้ใส่เลยนะครับ ใส่ไว้ก่อนนะถ้าเกิดว่ามัน อยากจะให้เหมือนเดิมก็แค่ไปหาซีตัวนี้ใส่นะพูดถึงนะ แต่ในกรณีนี้ก็คือไม่มีนะครับไม่มี พอไม่มีก็เอาอย่างนี้ก่อนมันจะออกงานแล้วเนี่ยโอเคนะครับนะเดี๋ยวลองเลยนะครับ ใส่เลยนะ ลองดูนะ ถ้าได้ก็ ดำเนินการไปหาสีตัวนี้10ไมโครฟารัด16โวลต์นะ เป็น C แบบ ติดผิวหน้า SMD นะ ที่ผมมีก็มันเป็นตัวใหญ่กว่านี้นะไม่ได้นะครับ แล้วมันก็ไม่มีค่านี้ด้วย เอาไป ใส่ไม้รถหมดแล้วนะ คิดว่ามันจะเหลือสักตัวหนึ่งก็หาก็ไม่เจอ มาลองครับว่ามันจะเป็นไปได้ไหม เละตุ้มเป๊ะ นะครับจะออกมาเป็นแบบนี้นะ เอาสีตัวนี้ใส่นะครับใช้มันหลบให้มันนอนอยู่ตรงนี้หน่อยหนึ่งนะ มันจะเป็นไปได้ไหมเวลาปิดมันจะเป็นยังไงเวลาปิดลงมานะครับ ผมก็หวังซะเหลือเกินว่าไม่น่าจะไปชนอะไรนะครับแต่ถ้ามันชนก็แนวทางมันได้แล้วนะครับ FC เอามาก็น่าจะบัดกรีได้อยู่นะครับเดี๋ยวผมดำเนินการแล้วใส่สีตัวนี้เข้าไป เอามาอยู่มุมนี้นะ จะอยู่อย่างนี้นะครับ ลองดูนะครับ จุดบัดกรีแล้วก็ไหลค่อนข้างที่จะเล็กนะครับเวลาใส่ระมัดระวังในส่วนของตะกั่วนะครับมันจะไหลมาที่ IC ตัวนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะ แล้วก็พับลงไป ไม่แน่ใจนะครับเราต้องตัดขาให้มันดูสวยกว่านี้หน่อยหนึ่งนะ เพราะตัวนี้มันยังไม่ได้นะครับ หรืออาจจะต้องดันๆไปหน่อยนะเพื่อที่จะให้ขาเขาลง ได้นะ ได้นะครับได้อยู่นะครับแต่ว่าปิดเข้ามาแล้วจะเป็นอย่างไรอันนี้ไม่ทราบนะเพราะฝาตัวนี้ไม่มีมาเดี๋ยวมาลองดูว่าหายไหมนะครับ ถ้าหายก็จบเลยนะครับนะ ล้างทำความสะอาดออกก่อนครับ เอามาดูว่าจะเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวต่อไฟเข้านะครับ เครื่องบูตแล้วนะครับ ยังเงียบอยู่นะ ลืมเปิดแอม แล้วนะครับ มีเสียงน้อยออกนะครับ น่าจะหายนะครับ เช็ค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  เช็คเช็ค ใช้ได้ หลบมันต้องเป็นกีตาร์นะ ต้องเป็นกีตาร์นะครับ พิณพวกนั้นนะเครื่องดนตรีที่มีสายนะครับไม่ใช่เอฟเฟกต์เป็นไมค์แบบนี้นะ มันเป็นคนละอย่างกัน นะครับ หายนะครับ ตำแหน่งนี้นะ เอฟเฟกต์ไม่ทราบรุ่นนะครับ แต่หน้าตาเป็นแบบนี้ ตรวจสอบตรวจสอบ ตัวนี้หายนะหายแล้วนะ
ME70
MV 70
NME
ME 70 ห้องยังครับ
ครับ ของบอร์ด ME70
บอสนะครับ ผู้ใช้บอกถึงรู้ 11 นาฬิกาโดยประมาณ น่าจะได้แล้วนะครับ ใช้งานได้ มาไก่พร้อม แล้วไหนได้ปลานี่
ครับผม นี่อันตัวนี้ผมสิเอาไว้ให้อาจารย์เฮ็ดมันเข้าว่าไฟมันบ่เข้าผมสิบันมันผมจังสิมาเอา
จังมาเอาเนาะเพราะว่างานผมหลายอยู่
ครับ แม่นครับแม่นผมสิเอาไว้ให้อาจารย์
ออกงานมือใดหนึ่ง
มันบ่าย 2ครับ
นี่
ครับผม
<laughs> งานจอจัน เอาหน้าสีหายแล้วล่ะ
ครับผม
โอ้ยออกงานบ่าย 2โลลโลล10 นาฬิกา 11 นาฬิกาโดยประมาณบ่าย 2ออกงานพี่น้องบอส ME
70
70
ครับผม
มาแบบนี้ป้าไปประกอบเด้อ
ครับผม
ถ้าเกิดว่ามันตอนลงบ่ได้ป้าจังค่อยหาซี่ตัวนี้มาเปลี่ยนน้ำหลังแต่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะหายแล้ว
ได้อยู่นะครับ เพราะว่ามันอันนี้มันสูงอยู่อาจารย์อันนี้มันสูงอยู่มันก็สิลงจำนี่ละ
ครับผม ครับผม โอเคครับ แล้วได้
กี่ตังครับ
เราขอน้อยนึงครับแต่ว่าต้องซื้อเราขอน้อยไหมผมนะครับผมเอาเป็นเงินสดครับ
บ่
ยากว่าครับ
บ่ยากครับบ่ยาก
บ่ยากครับโอเคครับเอาโอ้ยลืมปิดคลิปวิดีโอปิดคลิปวิดีโอไป
ครับ